สวัสดีครับ ผมซินแส หลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันที่ 9 มกราคม 2565 นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีเป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น วันที่ 9 ของปี 2565 นี้นะครับ ก็คือเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของปีแล้วนะครับ ก็ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดผมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันคล้ายวันเกิดและเป็นวันตรงกับวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับ ก็ ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งและก็ขอขอบคุณที่หลายคนอวยพรให้ผมด้วย ก็ขอขอบคุณณตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านทำในสิ่งที่ดีนะครับ ก็ ก่อนอื่นก่อนใดก็อยากจะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกว่าช่วงเวลานี้วิกฤตการณ์เรื่องของโรคระบาดเนี่ยก็ยังคงจะต้องเฝ้าระวังกันให้ดีๆเพราะว่าเรื่องของจำนวนคนที่ติดเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่า อาการอาจจะไม่ถึงกับรุนแรงมากแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ประมาทไม่ได้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราเป็นเนี่ย ติดเชื้อเนี่ยอาจจะนำพาไปให้คนอื่นติดได้และมันอาจจะไปทำลายภูมิคุ้มกันของเรานะครับภูมิคุ้มกันของเราและอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ป่วยตรงนี้เป็นหลักแต่อาจจะมีโรคอย่างอื่นเข้ามาแทรกให้เรากลายเป็นโรคร้ายแรงก็ได้อันนี้เราต้องไม่ประมาทนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะฮะก็วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ ภาพรวมในช่วงของสัปดาห์ที่2ของปี 2565 นะครับก็คือ ช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ จนถึงปลายสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 9 10 11 12 13 จนถึงกลางเกือบกลางเดือนก็คือวันที่ 13 นะครับผมก็ ยังไงอันนี้จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของจะมีเหตุการณ์อะไรเด่นๆบ้างนะครับหรือจะเป็นทั้งด้านดีหรือด้านร้ายอันนี้ต้องรอรับฟังดูนะครับแต่เดี๋ยวจะมีวิธีการเสริมเล็กๆน้อยๆในการเสริมดวงชะตาด้วยนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่9นะครับเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็หลายท่านก็หยุดงานนะครับก็ คนไหนฟังอยู่ก็ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ช่วยกดแชร์หรือคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นก็ขอให้แชร์สัก2แชร์นะครับในไลฟ์สดนี้ก็ได้หรือบทความเก่าๆเกี่ยวกับในเพจของผมนะครับช่วยแชร์บทความและคุณก็แคปที่คุณ แชร์ไปเนี่ยมาทักที่ inbox ของผมหน่อยเดี๋ยวผมจะให้เลขเด็ดนะครับในช่วงของกลางเดือน มกรานี้นะครับผมก็เป็นเรื่องของความ เชื่อและก็เป็นเรื่องของความชอบของแต่ละบุคคลนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคำอวยพรของทุกๆท่านที่อวยพรผมในวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับผู้ที่เกิดชาวราศี ต่างๆนะครับผมจะแบ่งทั้งหมด4กลุ่มนะครับใน1กลุ่มจะมี3นะครับ3ราศีนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองเป็นสัปดาห์ที่2ของปี2565 นี้นะครับผม เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มนะครับ กำลังจะเริ่มนะฮะ เอาละ เริ่มจากกลุ่มแรกมีทั้งหมด3ราศีนะครับจะเด่นไปเกี่ยวกับเรื่องของ ความตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยากจะมีเงินก้อนเกิดขึ้น ก็คือเดี๋ยวคุณน่ะเดี๋ยวจะมีแน่แต่ว่าคุณจะได้ไม่ถึงกับขั้นว่าสมมุติคุณตั้งเป้าไว้ว่าสัก 2-3 หมื่นแต่คุณอาจจะตัวเองอาจจะหาไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่คุณจะได้รับการช่วยนิดหน่อยนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศผู้หญิงนั่นเองในกลุ่มนี้กลุ่มนี้จะมีราศีกรกฎราศีกันและราศีมังกรนะครับเดี๋ยวคุณจะได้รับการเห็นใจช่วยเหลือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับแต่วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้เพื่อให้คุณจะมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้เงินตรงนี้เพื่อจะไป ใช้จ่ายต่างๆที่ความจำเป็นเช่นไปใช้หนี้ 2คุณจะอยากจะได้ไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการค้าของคุณหรือธุรกิจของคุณก็ได้นะครับในกลุ่มนี้มีราศีกรกฎราศีกันและราศีมังกรนะครับวิธีเสริมดวงพยายามให้ทาน เขาเรียกว่าสัตว์ปีกเช่นนกนะครับนกต่างๆเวลาคุณไปทำบุญ ที่ไหนมีนกคุณก็ให้อาหารนกด้วยก็จะดีหรือไม่ก็ให้อาหารปลาแต่ให้อาหารนกนี่จะโดดเด่นที่สุดนะครับแล้วพยายาม ที่บ้านคุณเนี่ยนะยิ่งวันนี้ ถ้าที่บ้านคุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าหิ้งพระ นะครับหิ้งพระหรือเกี่ยวกับเรื่องของศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายก็แล้วแต่ให้คุณทำความสะอาดนะครับให้คุณทำความสะอาดและเดี๋ยวดวงคุณจะเปิดได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับถ้าเกิดคุณมี เขาเรียกว่า โต๊ะหมู่บูชาหรือ ศาลเจ้าที่ศาลตายายอะไรก็แล้วแต่ให้คุณทำความสะอาดในช่วงของ 2-3 วันนี้เดี๋ยวดวงคุณจะเปิดในเรื่องของการได้รับทรัพย์ที่คุณตั้งใจเอาไว้อยู่แต่อาจจะได้ไม่ถึงเต็มร้อยแต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก เพศผู้หญิงที่โตกว่าคุณหรือมีศักยภาพการเงินที่ดีกว่าคุณนะครับแล้วก็พยายามให้อาหารนกนะครับแล้วก็ให้อาหารปลาหรือไม่ก็ปล่อยปลา ก็จะดีนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีมังกรนั่นเองนะครับก็จะไปหนักเกี่ยวกับการลงทุนการเงินที่อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อเราจะได้ทำอะไรหรือจะไปใช้หนี้หรือเราจะไปลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับราศีมังกรโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นั่นเองก็มีราศีกรกฎราศีกันและราศีมังกรนั่นเองนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศีมังกรในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับผม คนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับก็ติดตามได้หลายๆช่องทางทั้ง TikTok ทั้ง YouTube นะครับหรือไม่ก็ใน เพจนี้ก็ได้นะครับที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ก็ขอให้ติดตามหลายๆช่องทางก็ได้นะครับแต่ถ้าคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นในช่วงของกลางเดือนที่จะถึงนี้ให้แชร์บทความในดูดวงผมหน่อยหรือ แชร์ไลฟ์สดนี่ก็ได้ไปตามกลุ่มเกี่ยวกับดูดวงหรือหน้าวอตัวเองอย่าไปแชร์ผิดกลุ่มผิดอะไรนะฮะเพราะเดี๋ยวจะส่งผลกระทบถึงตัวคุณเองด้วยนะครับก็แค่2แชร์พอนะครับในบทความดูดวงและก็ไลฟ์สดเนี้ยอย่างละแชร์นะครับแล้วคุณก็มาทักที่ inbox ของผมได้นะครับ เอาล่ะ เข้าสู่กลุ่มที่2แล้วนะครับกลุ่มที่2จะเด่นไปเรื่องของอะไร กลุ่มที่2เนี่ยจะเด่นไปเรื่องของการงานถ้าตอนนี้งานคุณกำลังเงียบอยู่เดี๋ยวคุณกำลังจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะครับหรือมีสินค้าใหม่ให้คุณได้ลองได้ขายและคุณจะปังมากขึ้นนะครับถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังขายของอยู่อย่าง2อย่างเดี๋ยวไม่แน่คุณอาจจะมีงานใหม่ๆหรือมีสินค้าใหม่ๆได้ขายหรือคนไหนทำงานประจำอยู่อาจจะมีงานจ็อบ OT เกิดขึ้นก็ได้นะครับคือคุณจะมีรายได้เสริมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงคุณจะได้โชคจากบริวารของคุณเองเช่นลูกคุณหลานคุณจะนำโชคหรือข่าวดีเข้ามาหาคุณก็ได้นะครับในกลุ่มนี้จะมีราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะครับกลุ่มนี้จะได้เรื่องของงานใหม่ถ้าเกิดคนไหนมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะได้เรื่องของ OT นะครับส่วนคนไหนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะมีสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะที่คุณอยากจะทำคุณลองเล็กๆน้อยๆคุณอาจหรือจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้หรือจะมีสินค้าตัวใหม่ๆให้คุณได้ขายลองขายดูก็ได้นะครับรวมไปถึงบริวารเช่นลูกน้องคุณหรือลูกหลานคุณจะมีข่าวดีมาให้คุณ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือตัวเขาเองจะได้งานดีๆทำถ้าคุณมีลูกคุณอาจจะได้ลูกได้ทำงานที่ดีเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์นี้หรือลูกคุณมี ความรับผิดชอบมากขึ้นจากเกเรจะกลายเป็นคนมีความรับผิดชอบมากขึ้นในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็กลุ่มนี้จะเป็นหนักเกี่ยวกับการงานที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้และก็จะมีเงินเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เงินก้อนโตแต่ จะ ได้เรื่องของ หน้าที่การงานและเป็นเรื่องของข่าวดีซะส่วนใหญ่นะครับก็มีราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับราศีธนูจะโดดเด่นที่สุดนะครับคุณจะได้เรื่องของหน้าที่การงานที่คุณวางแผนเอาไว้และรวมไปถึงบริวารที่เป็นลูกน้องที่ดีขึ้นหรือจะได้ลูกน้องเข้ามา ช่วยเหลือหรือในแนวคิดหรือจะมีข่าวดีกับลูกบริวารของคุณนั่นเองนะครับก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงานสักส่วนใหญ่นะครับเกี่ยวกับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูแต่ราศีธนูจะโดดเด่นที่สุดนะครับ ผมขอผ่านไปแล้ว2กลุ่มนะครับ เอาละเข้าสู่กลุ่มที่3แล้วนะครับ กลุ่มที่3เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนจะโดดเด่นในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะ ราบรื่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ที่สุดนะฮะก็คือตอนนี้คุณน่ะกำลังจะมีเงินหรือมีเงินอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำปล่อยวางไว้ก่อนนะครับถ้าเงินพอดีตัวสมมติคุณมีทุนอยู่ประมาณสัก10,000 20,000สมมติเฉยๆนะฮะหรือกำลังจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งนะครับ คุณไม่ควรจะลงทุนอะไรเพราะว่ามันจะเสียเปล่าหรือทำไปแล้วอ่ะ มันจะยังไม่ได้ในสัปดาห์นี้หรือจะได้ช้าหรือลงทุนไปแล้วจะได้ช้านะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพึ่งไปรีบร้อนให้พยายามหาลู่ทางไปก่อนก็คือ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วดวงแบบนี้ อย่าพึ่งรีบร้อนนะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีราศี พฤษภราศีตุลราศีกุมนะครับพฤษภราศีตุลและราศีกุมนะครับแต่เบาบางที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีตุลนะครับถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งหรือมีอยู่แล้วคิดจะลงทุนคุณต้องพิจารณาให้รอบคอบไม่เช่นนั้นเงินกว่าคุณจะ ได้คืนทุนมันจะลำบากแต่เจ๊งไหมมันไม่ใช่เจ๊งแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าที่เราตั้งใจเอาไว้รวมไปถึงจะมีคนมาขอยืมเงินคุณและมันจะไม่ได้คืนต้องระมัดระวังหน่อยจะโดดเด่นในเรื่องของ คุณ ที่คุณตั้งเป้าเอาไว้มันจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณคิดหรือได้เงินมาก็อยากจะได้นู่นได้นี่แต่ท้ายสุด มันจะ ไม่ได้เกิดประโยชน์และคุณจะมาเสียดายทีหลังรวมไปถึงคนที่ตกงานอยู่ คุณกำลังโลเลว่าจะไปสมัครงานที่ไหนดีและสมัครงานแล้วมันจะได้ตามเงินเดือนที่คุณตั้งเป้าไหมบอกได้เลยว่ามันจะไม่ค่อยเป็นไปตามเป้านั่นเองต้องฝึกนั่งสมาธิเยอะๆแล้วพยายามช่วยเหลือคนแก่หรือคนชราที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเราอาจจะต้องมีน้ำใจซื้อข้าวของอาหารแห้งเล็กๆน้อยๆนะครับช่วยเหลือจุนเจือเดี๋ยวดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีรวมไปถึงคนพิการนะครับเราก็ช่วยเหลือเขานะครับก็คือพยายาม สร้างเรื่องของ กัลยาณมิตรกับคนที่ด้อยกว่าเราและคุณจะได้ดวงคุณจะเปิดในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงไปหามูลนิธิเกี่ยวกับเรื่องคนชราก็จะดีไปช่วยเหลือนะครับหรือไปวัดที่ต้องการบูรณะสันฐานวัดเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็ขาดปัจจัยเรื่องของการ ช่วยเหลือ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบูรณะสันฐานหรือวัดที่มี หลวงตาแก่ๆที่เป็นโรคชราแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือท่านก็ได้นะครับก็คือจะเป็นการเปิดดวงเปิดบุญตัวเองให้ในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะตอนนี้คุณกำลังโลเลกับทิศทางของตัวเองต้องฝึกนั่งสมาธิเยอะๆและจะดีขึ้นนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีตุลนั่นเองนะครับจะเบาบางกับเขาเพื่อนนะครับจะมีแถวทิศที่ค่อนข้างรัดกุมหน่อยนะครับผมในกลุ่มนี้นะครับก็คือราศีตุลนั่นเองนะฮะ ผมขอผ่านไปแล้ว3กลุ่มนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับแต่คนไหนอยากจะดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมี ID Line ไว้แล้วแล้วก็มีเบอร์โทรทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับก็ลองแอดกันเข้ามานะครับแต่ตรงนี้จะมีเรื่องของค่าครูอยู่นะครับ กลุ่มสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณ โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยเดี๋ยวคุณกำลังจะได้รับการยุติธรรมได้รับการช่วยเหลือหรือตอนนี้คุณกำลังมีคดีความต่างๆเดี๋ยวคุณจะได้รับการยุติธรรมได้รับการคุ้มครองได้รับการแบ่งเบาได้รับการช่วยเหลือนะครับกลุ่มนี้จะมีราศีเมถุนพิจิกและราศีมีนนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศี เมถุนพิจิกและราศีมีนนะครับ กลุ่มนี้ จะได้รับการคุ้มครองถ้าเกิดคุณทำดีมาตลอดเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รับการเห็นใจจากที่การที่คุณโดนเอารัดเอาเปรียบในที่ทำงานหรือโดนเอารัดเอาเปรียบกับต้นทุนที่มีอยู่มันไม่ค่อยกำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอคอยสักหน่อยหนึ่งคุณจะได้ปรับเรื่องของเงินหรือมีคนเข้ามาช่วยชี้แนะให้รู้สึกเราไม่เสียเปรียบรวมไปถึงคดีความต่างคุณจะได้รับการผ่อนผันไปก่อนนั่นเองและปัญหาหรือภาระที่มีอยู่คุณจะหลุดพ้นแต่ว่ามันเป็นการหลุดพ้นในการแก้ไขเฉพาะหน้าอาจจะได้เรื่องของช่วงเวลานี้ในช่วงของสัปดาห์นี้จะได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายบ้างไม่ถึงโดนกดดันจนเกินไปนั่นเองจะได้รับการเห็นใจได้รับการช่วยเหลือแบ่งเบาบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็แนะนำว่าพยายามไปหาวัดที่อยู่แหล่งแม่น้ำพยายามกรวดน้ำหรือไม่ก็ไปหาวัดที่ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีข้างหลังวัดอ่ะที่เขามีคลองแล้วเขามีพวกเรือเราก็อุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าไปด้วยดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีถ้าเกิดตรงไหนวัดไหนที่มีตลาดน้ำเนี่ยให้เราไปทำบุญเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นตามตลาดน้ำรีแลกซ์กับตัวเองดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดแล้วก็เบาบางที่สุดก็คือราศีเมถุนนะครับราศีเมถุนนี่จะเบาบางหน่อยเดี๋ยวคุณในกลุ่มแต่กลุ่มนี้ท้ายสุดจะได้รับการคุ้มครองได้รับการช่วยเหลือได้รับการเห็นใจจากเจ้านายคุณจากผู้ที่อยู่ระดับสูงๆของคุณก็คือผู้บริหารของคุณนะฮะรวมไปถึง คนไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณจะได้รับการคุ้มครองจากด้านของ กฎหมายเรื่องของการที่คุณจะได้คนที่มีศักยภาพเรื่องของ กฎหมายช่วยเหลือคุณนะครับหรือคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายช่วยเหลือคุณเกิดขึ้นให้คุณรู้สึกมีความอุ่นใจได้รับการคุ้มครองได้รับการแบ่งเบาเกิดขึ้นและสิ่งที่คุณจะคาดหวังเอาไว้ต้องรอคอยและอดทนหน่อยตรงนี้ต้องอดทนนิดนึงและคุณจะสมหวังดังใจที่คุณคิดเอาไว้นั่นเองนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีเมถุนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าพิจิกมีนเนี่ยจะไม่ดีนะครับดีแต่ว่าเราต้องอยู่ในสตินิดนึงนะครับแล้วจะดีให้ไปหาวัดที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็อยู่ที่มีตลาดน้ำได้ยิ่งดีแล้วเราก็สนับสนุน ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยหรือดูแล้วแม่ค้าคนนี้น่าช่วยเหลือเราก็เหมือนอุดหนุนไปนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือ แต่ถ้ายิ่งมีเรือเนี่ยยิ่งดีให้คุณไปเขาเรียกให้ไปรีแลกซ์กับจิตใจนะครับแล้วให้อาหารปลาด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือไม่ก็ ให้คุณเนี่ยพยายามหาละแวกนั้นพยายามหานั่งสมาธิสัก10นาทีก็จะดีในโบสถ์ถ้านั่งได้ก็จะดีถ้าหาวันที่เงียบๆหน่อยนะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับก็คือ ต้องมีความสะดวกด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการชี้แนะเฉยๆนะครับแต่คนไหนต้องการอยากจะดูดวงกับผมจริงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมนะครับซินแสหลี่หมงก็พยากรณ์ครบทุกราศีและครบทุกกลุ่มแล้วนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมมีเวลาก็จะกลับมาไร้พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนากันทุกท่านเลยนะครับก็ขออวยพรให้นะครับก็ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญกันมากๆนะครับครับสวัสดีครับ